ส่งมาให้เบิงว่าตอนนี้เพจ เพจใหญ่ต่างๆ ที่เขาเคยด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อะไรเงี้ย พากันออกมาขอโทษเต็มเลยไม่รู้เป็นไร กระบาขอไปถือขอไปถือโทษกับเครื่องเด้อ ประมาณสี่ห้าเพจนะ สี่ห้าเพจออกมามาขอโทษแล้วกัน แบบที่เคยแบบที่เคยสาบที่เคยแบบว่า นั่นนี่นู่นโจมตีอย่างสีนาวันนี้เขาก็มาขอโทษกันเยอะอยู่ เขาไปอ่านอยู่นะเขาไปอ่านเห็นเห็นทุกโพสต์นะครับขอบคุณด้วยแล้วก็อยากจะฝากบอกว่าเราไม่เคยถือโทษโกรธเคืองใครเด้อ ตอนนั้นที่ที่เจ้าด่าค่อยๆก็ไม่คิดอะไรอยู่แล้วเพราะว่า ก็บ่ได้เคยเป็นสิไปตอบโต้เพื่อนแม่ ตอนนี้ประมาณสี่ห้าเพจ ขอบคุณเด้อดีแบบว่ามาขอตัวขอพูดกันมา ไม่เคยคิดโกรธเลยแต่แรก และไม่เคยคิดจะเป็นศัตรูด้วยกันเพราะว่าเราก็ไม่มีเพื่อนด่าเฮาเฮากับปรับปรุงไหม เพื่อนอันสาบเฮาเพื่อนโจมตีเฮา เฮากับปรับปรุงแค่นั้น
เราผิดตรงไหนเราก็แก้ไข
อ่า ไปเลยว่า ขอบคุณมันเป็นอะไรพี่น้อง